ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพุธที่ ยี่สิบ เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง มาตรฐานของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด พี่น้องคะ ปราศจากความเข้าใจเรื่องความชอบธรรมอย่างถูกต้อง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างแท้จริง ทำไมความชอบธรรมจึงมีความสำคัญมาก เพื่อเข้าใจความชอบธรรมอย่างแท้จริง เราต้องเข้าใจพระเจ้าก่อน นั่นเป็นเพราะว่าในโลกนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงความชอบธรรม ผู้คนอาจพูดถึงการทำสิ่งที่ถูกต้อง หรือผิดในแง่ของความดีและความชั่ว แต่สิ่งเหล่านี้อยู่บนมาตรฐานคำจำกัดความ และมาตรฐานทางศีลธรรมของมนุษย์ มาตรฐานเหล่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อทางวัฒนธรรม สังคม หรือบุคคลเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกหรือผิด ยกตัวอย่างเช่น ในบางประเทศ กฎหมายของประเทศนั้น อนุญาตให้มีการแต่งงานของเพศเดียวกัน ซึ่งหมายความว่า ในสังคมดังกล่าว ถ้าชายคนหนึ่งแต่งงานกับชายอีกคน ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ในสังคมอื่น การกระทำดังกล่าวอาจถือเป็นสิ่งผิด หรืออาจถึงขั้นต้องรับโทษถึงตาย ในสถานที่หนึ่ง การกระทำดังกล่าวถือเป็นเรื่องปกติ ในอีกแห่งหนึ่ง การกระทำดังกล่าวถือเป็นบาปมหันต์ แต่จุดยืนของพระเจ้าในเรื่องนั้นถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน ในพระคัมภีร์ ทั้งในพันธสัญญาเก่าและใหม่ เลวีนิติบทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบสอง โรมบทที่ หนึ่ง ข้อที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พี่น้องคะ แนวคิดของพระเจ้าเกี่ยวกับความชอบธรรมนั้นแตกต่างออกไป หลายคนเข้าใจผิดว่า ความคิดเห็นส่วนใหญ่เป็นตัวแทนของเสียงของพระเจ้า แต่นั่นไม่เป็นความจริง ไม่ว่าคนส่วนใหญ่จะคิดถูกหรือคิดผิด ก็ไม่เกี่ยวข้อง พระเจ้ามีเสียงของพระองค์เอง มาตรฐานของพระองค์เอง อาณาจักรของพระองค์เอง และทางเลือกของพระองค์เอง พระองค์ได้สำแดงน้ำพระทัยของพระองค์ ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระองค์ทรงส่งมา เมื่อเราพูดถึงความชอบธรรม เรากำลังพูดถึงความสามารถและคุณลักษณะของพระเจ้า แม้ว่าจะเป็นเพียงนามธรรมของการถูกต้อง พระลักษณะของพระเจ้าที่จะถูกต้องและสมบูรณ์แบบก็ตาม มันเกี่ยวกับว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์ทรงคิดอย่างไรก็ถูกต้องเสมอ สิ่งที่พระองค์ตรัสก็ถูกต้องเสมอ สิ่งที่พระองค์กระทำก็ถูกต้องเสมอ เพราะว่าพระองค์คือพระเจ้า ดังนั้นทุกสิ่งเกี่ยวกับพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความคิดของพระองค์ คำพูดของพระองค์ และการกระทำของพระองค์ ล้วนถูกต้องเสมอ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า คุณสมบัติของความถูกต้อง ความถูกต้องของพระเจ้า พี่น้องคะ ดังนั้นการเข้าใจความชอบธรรม คือการเข้าใจว่าพระเจ้าคือใคร เป็นการตระหนักว่ามาตรฐานของพระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง และไม่ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของมนุษย์ หรือบรรทัดฐานทางสังคม ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาผู้ชอบธรรม ข้าพระองค์ขอปรับความคิด คำพูดและการกระทำของข้าพระองค์ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่ไม่เปลี่ยนแปลงของพระองค์ และดำเนินชีวิตในความชอบธรรมของพระองค์ ในโลกที่คดโกงและบิดเบือนนี้ ส่องแสงเหมือนแสงสว่าง ข้าพระองค์เป็นผู้เปิดเผยความชอบธรรมของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นต้นไม้แห่งความชอบธรรม ที่ปลูกไว้เพื่อให้เกิดผลแห่งความชอบธรรม ชีวิตของข้าพระองค์เป็นภาพสะท้อนพระคุณของพระองค์ และเป็นพยานถึงความดีงามของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์